สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้าเป็น Notebook DELL นะคะ ตัวนี้สเปค Celeron CPU 2.16 นะคะ RAM 4 GB เป็น SSD 250 GB หน้าจอใหญ่ 15.6 นิ้วค่ะ มาดูสภาพกันนะคะ สภาพสวยค่ะ คีย์บอร์ดไม่ลอกนะคะ ไม่มีรอย ช่องด้านข้างใช้ได้ทุกช่องนะคะ CD ก็ใช้ได้นะคะ มาดูข้างหลังกันค่ะ น็อตยังอยู่ครบนะคะ โลโก้ Dell ก็ไม่ลอกนะคะ ไม่มีรอยเลย มาดูข้างในกันค่ะ ตัวนี้เครื่องไวอยู่นะคะ ถึงเป็น Celeron แต่มี SSD มันก็จะทำให้เครื่องไวขึ้นนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ เครื่องไวใช้ได้ค่ะตัวนี้ ดูหนังฟังเพลงเรียนออนไลน์ได้ค่ะ ราคาเบาๆ
พ่อแม่มรณาเพราะเราหยิบยืน
เครื่องใหญ่ลำโพงก็เสียงดังนะคะตัวนี้
ยังยืนอย่า
สนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ
ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม ราย แดดนั้นต้องมาลมแผ่วมานั่งชนแก้วดิ่งคลอง